Welcome back to Thai War Machines ขอต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ของเราอีกครั้งวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสุดยอดระบบป้องกันภัยทางอากาศที่กำลังถูกจับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Roland สาม รุ่นใหม่ล่าสุดระบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นตำนานของยุโรปเท่านั้น แต่ยังถูกพัฒนาขึ้นใหม่ให้ตอบโจทย์สนามรบสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ทั้งจากเครื่องบินขับไล่โดรนติดอาวุธและขีปนาวุธร่อน หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อโรแลนด์มาบ้างเพราะมันถูกใช้โดยหลายประเทศในยุโรปตั้งแต่ยุคสงครามเย็นโรแลนด์สามรุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ทั้งในเรื่องระบบเรดาร์ เซ็นเซอร์ระบบปล่อยขีปนาวุธและระบบควบคุมการยิงจุดเด่นที่สุดคือความสามารถในการตรวจจับและยิงสกัดเป้าหมายที่มีความเร็วสูงและบินต่ำ เช่นโดรนรุ่นใหม่ที่เล็ดลอดเข้ามาได้ยากต่อการตรวจจับ โรแลนด์สามใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่พัฒนาแล้วทำให้สามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกันได้อย่างแม่นยำ และยังมีระบบอินฟราเรดเพื่อตรวจจับความร้อนของเครื่องยนต์ศัตรู เพิ่มความแม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้ายโรแลนด์สามรุ่นใหม่นี้สามารถเชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศในระดับกองทัพ ทำให้มันไม่ได้ทำงานแบบโดดเดี่ยว แต่ทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และระบบยิงจากหน่วยอื่นๆได้อย่างสมบูรณ์ ในแง่ของอาวุธโรแลนด์สามใช้ขีปนาวุธรุ่นปรับปรุงที่มีความเร็วสูงกว่าเดิมมาก และยังถูกออกแบบมาให้รับมือกับเป้าหมายขนาดเล็ก เช่น ยู เอ วี หรือโดรนลาดตระเวนที่บินต่ำๆได้ดีกว่ารุ่นก่อนระยะยิงของขีปนาวุธโรแลนด์สามรุ่นใหม่อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเมตร และสามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน หนึ่งในสิ่งที่ทำให้โรแลนด์สามรุ่นใหม่นี้น่าสนใจคือความคล่องตัวมันถูกติดตั้งบนแชสซีรถหุ้มเกราะล้อยางและตีนตะขาบทำให้เคลื่อนที่ได้เร็วสามารถย้ายจุดปฏิบัติการได้ตลอดเวลา ในสนามรบยุคใหม่ความสามารถในการเคลื่อนย้ายรวดเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะศัตรูจะพยายามทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศก่อนโรแลนด์สามรุ่นใหม่จึงถูกออกแบบมาให้เคลื่อนย้ายได้ง่าย ใช้กำลังพลเพียงไม่กี่นายในการควบคุม สำหรับประเทศไทยถ้าเราพูดถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศ ถือว่ายังมีความจำเป็นต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากภัยคุกคามในอนาคตไม่ได้มาจากเครื่องบินรบเพียงอย่างเดียวแต่ยังมาจากโดรนราคาถูกที่ใช้กันอย่างแพร่หลายโรแลนด์สามรุ่นใหม่นี้จึงกลายเป็นระบบที่น่าสนใจ หากไทยต้องการเสริมกำลังป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นและป้องกันพื้นที่สำคัญ เช่นสนามบินโรงงานอุตสาหกรรมหรือฐานทัพ เรามาลองจินตนาการกันหากประเทศไทยมีการจัดหาระบบโรแลนด์สามรุ่นใหม่เข้าประจำการไม่ว่าจะในกองทัพบกหรือกองทัพอากาศมันจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศได้มากแค่ไหนโรแลนด์สามสามารถทำงานร่วมกับเรดาร์ตรวจการของไทยที่มีอยู่แล้ว และยังสามารถใช้ร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศอื่น เช่น Spider หรือ เอ็น เอ เอส เอ เอ็ม เอส ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อดีอีกประการหนึ่งคือโรแลนด์สามใช้ระบบอัตโนมัติสูงกำลังพลสามารถเรียนรู้และฝึกใช้งานได้รวดเร็วเมื่อเทียบกับระบบที่ซับซ้อนกว่าโรแลนด์สามมีห้องควบคุมการยิงแบบดิจิทัลแสดงผลผ่านจอภาพที่ให้ข้อมูลชัดเจนทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเลือกเป้าหมายและสั่งยิงได้อย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์ที่เวลาเพียงไม่กี่วินาทีสามารถตัดสินชะตากรรมของเมืองทั้งเมือง ความเร็วและความแม่นยำคือหัวใจสำคัญ Roland สาม ยังมีความสามารถในการต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กล่าวคือแม้ศัตรูจะพยายามใช้สัญญาณรบกวน เรดาร์ AESA และระบบนำวิถีอินฟราเรดก็ยังสามารถติดตามเป้าหมายได้ Roland สาม จึงเป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีรบกวนสัญญาณ เรามองในแง่ของกลยุทธ์ Roland สาม สามารถจัดวางในพื้นที่ยุทธศาสตร์ เช่นรอบๆกรุงเทพมหานคร หรือใกล้กับท่าอากาศยานสำคัญเพื่อป้องกันภัยจากการโจมตีทางอากาศ Roland สาม รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้บรรทุกและปรับใช้ได้อย่างรวดเร็ว สามารถติดตั้งบนเครื่องบินลำเลียงและเคลื่อนย้ายข้ามประเทศได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง สำหรับราคานั้น Roland สาม ถือว่าอยู่ในระดับที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับสูง Roland สาม ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ระบบอย่าง Patriot หรือ เอส สี่ร้อย แต่ถูกออกแบบมาเพื่อปิดช่องว่างระหว่างระบบป้องกันระยะสั้นและระยะกลาง มันเหมาะที่สุดในการป้องกันฐานทัพหรือเมืองสำคัญจากโดรนและอากาศยานโจมตีขนาดเล็ก เมื่อพูดถึงอนาคต ถ้าไทยมีการลงทุนในระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ Roland สาม จะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนอกจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว ยังเป็นระบบที่กองทัพหลายประเทศเชื่อมั่นและใช้งานจริง Roland สาม รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานระหว่างประสบการณ์การรบจริงกับนวัตกรรมล่าสุดของยุโรป ท้ายที่สุดนี้การมี Roland สาม ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่เป็นเรื่องขององค์การสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและการยกระดับความมั่นคงของชาติ Roland สาม แสดงให้เห็นว่าประเทศที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย จะสามารถป้องกันอธิปไตยของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนี่คือการเจาะลึก Roland สาม รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก ระบบที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแนวป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นที่ดีที่สุดในโลก สำหรับเพื่อนๆชาวไทยทุกคนคุณคิดว่าถ้า Roland สาม เข้ามาประจำการในกองทัพไทยมันจะช่วยเปลี่ยนสมดุลพลังทางการทหารของเราได้หรือไม่ คอมเมนต์บอกความเห็นไว้ใต้คลิปได้เลย ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines ของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารใหม่ๆรอบโลกผมจะนำเรื่องราวใหม่ๆทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์รถถังเครื่องบินรบและระบบป้องกันภัยทางอากาศมาเล่าให้คุณฟังแบบเข้าใจง่ายและครบถ้วน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม Thai War Machines สวัสดีครับ